สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้โจทย์มานะคะ เป็นเสื้อกีฬาสีศรีมหาโพธิ์นะคะ เป็นกระดาษวาดมาอย่างนี้เลย อันนี้รูปที่2นะคะ ส่วนรูปที่3ก็แยกเป็นเสื้อด้านหน้ากับด้านหลัง ต่อไป scope งานนะคะ ก็จะให้เห็นว่าต้องการทั้งหมดเป็น4สี หลังจากที่เราได้ scope งานมาแล้ว เราก็มาทำแบบลงในคอมนะคะ อันนี้ทางร้านจัดการออกแบบให้นะคะ เริ่มวางโครงสร้างวางงานพิมพ์ให้นะคะ ตัวแรกก็จะเป็นสีชมพู สีม่วง สีเหลือง สีเขียวนะคะ พอลูกค้าพูดแบบทุกอย่างโอเคแล้ว เราก็จะมาอยู่ในขั้นตอนของการวางใบงานนะคะ จริงๆ ถ้าเป็นลูกค้าค่ะ ข้างบนจะเป็นการดูสรุปยอดว่าสีเหลืองเนี่ยยอดกี่ตัว เป็น S M L XL XXL กี่ตัวนะคะ สีเขียวกี่ตัว สีม่วงกี่ตัว และสีชมพูกี่ตัว ยอดรวมทั้งหมดกี่ตัวนะคะ งานนี้ 200 ตัวแบ่งเป็น 4 สีนะคะ แล้วก็แยกไซส์ได้ทั้งหมดเลย พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาพับแพ็คแยกไซส์ให้นะคะ มัดแยกทุกไซส์ให้ทั้งหมดเลย ทุกสีแยกกัน ใส่ถุงแยกกันนะคะ ก็จะแยกกันนับทวนสอบเช็คแล้วเช็คอีก งานนี้เป็นงานพิมพ์ลาย Sublimation นะคะ พิมพ์ลงผ้า Micro นุ่มลื่นสบายไม่ร้อนเหมาะกับการใส่เป็นเสื้อกีฬาสีนะคะ 4 สี และนี่สุดท้ายก็ให้ดูเกี่ยวกับการวาง layout วาง pattern นะคะ ทุกอย่างต้องสมมาตรมีสเกลชัดเจนนะคะ ทั้งตัวหน้าหน้าด้านหลังแขนทั้งสองข้างนะคะ ให้เห็นรายละเอียดทั้ง4สีเลยนะคะ เขียวเหลืองชมพูแล้วก็ม่วง ทั้งตัวเสื้อตัวแขน พรูฟงานทั้งหมดจนลูกค้าโอเคแล้วเราถึงส่งงานนะคะ อันนี้จะเป็นหลังบ้านที่ทำมาให้ดูนะคะ ไล่ให้ดูทั้ง4สี หน้าหลังแขน สุดท้ายท้ายสุดจริงๆ ใช่ค่ะ แบบมาจากกระดาษที่เป็นกระดาษนะคะ แล้วเราก็มาดาบมาร่างโครงสร้าง และส่งงานให้กับลูกค้าค่ะ ใครสนใจติดต่อสั่งเสื้อได้เลยนะคะ